สามโอเคครับ สวัสดีครับพบกับผม เค ไอ ที วี แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเซิร์ฟอ่า Minecraft นะครับ วันนี้เซิร์ฟ Minecraft เดี๋ยวถ้าเกิดว่าจะเล่น เดี๋ยวผมทิ้ง เอ้ยทิ้ง
แท็บเอ็ม ซี เอ็ม ซีคะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทิ้ง เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เดี๋ยวเราไปเลือกมา มาตามมาเดี๋ยวเราไปเลือกเพศก่อน
โอเคพี่แนะนำตัวครับผมดักซ่าครับ
มาเออพบกับดาร์คซาซ่าคนเดิมครับ แขกที่ไม่รับเชิญ เอ้ย โอเค กูไม่เล่นละ
โอ้โหแหลกแหลกแหลกมาก
นี่ครับ นี่นี่
ๆนะ
นี่ครับ กดนี้กดนี้
สีแดงอ่ะ
เออ สีแดง เฮ้ย รู้สึกว่าเซิร์ฟนี้พี่จะมีอันนั้นอยู่นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งด้วยปาล์มทับ H O M E
ค่าอะไร
เอ้า เฮ้ย ทำไมบ้านกูมาอยู่นี่วะ A W N อ๋อ ปกติไอ้เซิร์ฟนี้พี่เคยเล่น พี่มี อันอยู่ พี่มีลองเซิร์ฟเป็นเพื่อนอยู่แดนี่นี่นะ แต่ไม่เป็นไร เราเล่นแบบคนธรรมดานี่นะมันจะมีให้แลกของอยู่ มา มาตามมาตามมา
แต่ผมนี่แหลกมากๆด้วย
มามามาตามมาตามมา
แหลกไหนก็ขออภัย
มาของมาของ
ลังกา
พี่เคยเล่นเซิร์ฟนี้อยู่
อ๋อ
โอเค เอาของเอาของเอาของเร็วเร็ว
ของเอาของ
นี่ก็เอาไปเอาไปให้หมดนี่แหละ
ใช้ของโดยที่กูไม่ต้อง
โอเค
เออเอาให้หมดนะเอาให้หมดเลยทุกอย่าง
แล้วกูต้องไปหาตังค์อีกใช่ไหมเพื่อเอามาซื้อพวกไม้เนี่ย
ดึงดึงดึง
กดได้ไหมบัมไม้อะ
เอายังยังเอาขวาน
พี่ไปอัปเกรดก่อนแล้วกัน
เนี่ยได้เนื้อมาแล้ว
พี่จะพาไปดูบ้านพี่แต่ก่อนบัม
เขาได้ไม้แล้วแอนอันเดียว สองอันเออได้ไม้สองอันแล้ว
ถ้าเกิดพี่จำเบอร์ได้นะ เอามาเผื่อไว้ด้วยบัมเอามาเผื่อ
เนี่ยเรื่องสี่สิบสอง มันฟรีไม้ให้ออกโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว
พาพี่จะพาไปดูบ้านเก่าพี่ อยากซ่อนแชทมากเลยตอนนี้รำคาญแชท
จงกระจกจะเอาไม้หมดเลย บอกว่าเอาไม้หมด
มามา เราก็จะมา
แต่พี่แกก็แจกฟรี
อันนั้นของก่อนนะครับ
พี่แกแจกฟรีโต
เดี๋ยวผมเอาเลเวลก่อน
เตียงนอน
เซิร์ฟนี้ผมเคยเล่นอยู่แต่ว่าอัน ไอ ดี เก่าผมจำไม่ได้นะครับผมก็ต้องขออภัย
เตียงเอายัง
ถ้าเกิดว่าต้องดูเซิร์ฟเก่าผมนี่ โคตร ไม่อยากจะคุยครับ
skin แม่งเท่มาก
เซิร์ฟเก่าเซิร์ฟเก่าผมนี่อือหือ
เอาไปอัพเวลอัพมนยังไงนี่
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนี้นี่นี่ ตามมา
item นี่เหรอ
นี่ เออนั่นแหละ พี่ไม่อยากจะคุยสักเท่าไหร่เซิร์ฟเก่าอะที่พี่เล่นนะ
เมียจะคุย
อืม
แค่บอกว่ากากมากๆไม่
โอ้ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงนี้จามนิดหน่อยก็ต้องขออภัยครับ
อ๋อมีเวล ปรับเวลแป๊บ
โอ้
อยากเล่นทิ้ง ชื่อไว้ให้นะ
ผมนี่อยากจะกลับไปเล่นอันเก่ามาก เพราะผมว่าผมมีอันลองเซิร์ฟอยู่ครับเป็นเป็นแบบว่า แอดมินเซิร์ฟนี้ครับ
ถ้าอยากเล่นอยากเจออย่าทิ้งลิงก์ให้ ไม่ทิ้งลิงก์ก็ทิ้งชื่อไว้ให้
ทิ้งลิงก์ไว้ด้วยทิ้งลิงก์
ถ้าอยากถ้าอยากเจอ
ไว้ที่ใต้คลิปมาเร็วๆ
ถ้าอยากเห็นว่าหน้าตาดีเหรอเฮีย
โอ้ย เราก็ต้องเก็บเงินมาซื้อของพวกนี้อีกแล้วดูดิของแต่ละอย่างอ่ะ เนี่ยอันเนี้ยแสนหนึ่งพี่เคยมีตังค์ถึงอยู่
อ๋อ
แต่ว่าเมื่อลองเซิร์ฟจากไป ก็
ถึงกับเศร้าใจแล้วง่อยหอ
ใช่ลองเซิร์ฟนี่ เคยอยู่บ้านเดียวกันกับผมนะเขามาเออ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูชื่อลองเซิร์ฟชื่อเขาจะชื่อ เอ็น เอ็น อะไรเนี่ยแหละครับ ผมก็ลืมแล้วผมเคยเล่นเซิร์ฟนี้อยู่
แป๊บนึง
ไหนอะอยู่ไหนอะ
ขอไปดูก่อน
มาดิ
ตอนนี้ก็ เอ่อไม่รู้เหมือนกันนะ
เร็ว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 
ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
เดี๋ยวผมไปเอาไม้ก่อนครับ โอเค
แป๊บนะกูเลิกถ่ายก่อนกูรู้สึกมันเป็นอะไรผิดปกติ
น้องผมเลิกถ่ายไปแล้วครับเพราะว่าตอนนี้ก็ต้อง ให้ผมถ่ายเองคนเดียวก็ได้ โอเคไม้นี้ก็เอาไปสองอัน
ไม่ไงวิดีโอขัดข้องจริงๆเลย ไม่น่าเลยกู
โอเคครับตอนนี้ผมเดี๋ยวผมเอาไปเอาเตียงกัน
จะกลับมาถ่ายไหมโดยใช้หน้าจอเล็กๆนี่แหละ
โอเคนะครับโอเค
โอเคครับ ผมดาร์คซ่าซ่านะครับเราอยู่ในครับแมป เอ็ม ซี เอ็ม ซี เอ็ม ซี ทุกอย่างเลยฮะอยู่กับใครครับอ่าอ่าอ่า
เฮดไอครับที่ผมถ่ายไปเมื่อกี้
เค ไอ เค ไอ หาย
น้องผมหลุดนะครับโอเค
ยิงถ่ายไปรอบนึงครับแต่กล้องมีปัญหา
เออ
เอาแป๊บ
สร้างแก๊งมีสร้างแก๊งด้วยเหรอ
อย่างนี้ก็มีเหรอ มีแก๊งแล้ว
ดูของบริจาคดิแซด
อันนี้ที่อยากเล่นไม่ใช่อะไรเพื่อนขอ บอกให้เล่นเฮ้ยมีหินเว้ย
เราจะมาสำรวจเดี๋ยวมาเวลาเดี๋ยวมีโอกาส part หน้าค่อยมาแบบว่า เล่นเซิร์ฟนี้กันก่อนเพราะว่าผมจะมาแค่สำรวจเซิร์ฟเฉยๆเพราะว่าผมไม่ได้เข้านานมากแล้วนะครับ
ส่วนผมก็ยังไม่ออกนะมาดูเซิร์ฟ สำรวจตลอดนะ
ผมจะแนะนำนะครับเพราะว่าผมเคยเล่นเซิร์ฟนี้มาก่อน แนะนำนะครับเพราะถ้าเกิดคุณเกิดมาก็ เกิดมาปุ๊บให้ใส่ login ธรรมดาทุกคนอาจจะรู้แล้วล่ะนี่เซิร์ฟนี่นะครับเซิร์ฟนี่ นี่ครับ
แนะนำสำรวจเซิร์ฟ
เอ็มซีนะครับเซิร์ฟเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับ พอคุณเกิดมาปุ๊บด้านหน้าคุณก็จะเป็นที่อันอะไรนะ
สปาว
ของเออ
สปอนสปาวตรงนี้
นี่ของตรงนี้ฟรีหยิบได้ตรงตรงหน้านะครับพอไปด้านซ้ายซ้ายผมนะซ้ายผม
นี่จุดสปอนก็ ตรงไหนวะ
ซ้ายซ้ายผมก็จะเป็นเลือกพวก
แนะนำของ
อะไร วี ไอพีวี
ของพวกของอะไรพวกนี้นะ
ไอพี นะครับดู
ก็พวกของนี่ก็
นี่ครับวี ไอพียศอะไรก็ว่าไปนะครับ
ต้องค่อยลองหาเอานะครับ ก็ค่อยลองหา
แล้วต่อมาด้านขวานะครับด้านขวาก็จะเป็นที่ซื้อของนะครับเพราะถ้าเกิดว่ามีเงินเยอะๆอะไรประมาณนี้ มีเงินเยอะๆก็
นี่ฮะจุดสปาวคือตรงนี้
นี่ครับมาซื้อของนี้ได้เพราะถ้าเกิดขายของก็มาทางนี้ครับขายของ
นี่ทางเพจก็แนะนำนะว่าซื้อของที่อะไร
นี่ขายของนะครับนี่
บัช
ราคาก็จะต่างกันไปเพชรก็สาห้าสิบ
นี่
เอมเมอรัลก็หกสิบทองก็สามสิบอะไรก็ว่าไป
อะไรพวกนี้ก็หาซื้อตังค์นะ
นะครับเรื่อยๆเรื่อยๆโอเค
ก็แค่ทำสำรวจเซิร์ฟ
นี่พวกนี้ก็เป็นของอะไรก็ห้าบาทผมว่าคุ้มไม่คุ้มนะผมว่าไม่คุ้ม คุณเก็บไว้ทำอย่างอื่นแล้วก็เอามาขายพวกแบบว่าถ้าเกิดคุณเหลือใช้อ่ะ
เซิร์ฟจะเป็น
แล้วเหลือใช้นะครับก็มาซื้อตรงนี้ได้โอเค
ผมจะแลกเลยนะแลกมากเลยไปหน่อย
อืม
อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะถ้ามีโอกาสจะมาเล่น
โอเคครับมาตรงนี้ก็ตรงไหนอีกอะที่ผมยังไม่แนะนำตรงนี้เออ
มีเวลาก็จะมาจะเล่นนะจะเล่น
ตรงนี้ก็เป็นเป็นอะไรนะลืมละ ตรงนี้ก็จะเป็นโลกเออเป็นเป็น map เออ map ว่าเออเข้าไปนี้นะ
นี่ก็คือ
สร้างบ้านนี้นะสร้างบ้านนี้นะก็แล้วแต่คนชอบครับว่าจะเข้าบ้านไปทางไหน
ใครเข้ามาเจอเซิร์ฟแต่ผมก็ทักทักทายเขียนพิมพ์ได้นะไม่ด่าด้วย
นี่ครับ อืมอันนี้ก็ คนรวยนะครับเอออันนี้พวกคนรวยรวยแต่เขือนะครับเลยไม่ใช่ละ นี่ครับราราคาพันหนึ่งอันนี้ก็ว่าไปฉายา อะไรก็ว่าไปนะครับนี่สำเร็จมายัง
เซิร์ฟนี้ก็ไม่รู้จักนะฮะแต่เคไอแนะนำให้เล่น
นี่ครับแลกของออนไลน์นะครับแล้วออนทุกวันก็มาหยิบอันนี้ได้หนึ่งวันหนึ่งวันนะครับ แลกไปปุ๊บก็มาแลกตรงนี้นะครับสามอันเท่ากับดอกไม้หนึ่งอันอันนี้ก็ห้าอันเท่ากับอันนี้นะครับออนทุกวันออนทุกวันก็จะได้ของตามนี้นะครับนี่ protect อะไรว่าไปโอเค มาต่อกันที่ตรงไหนอีกนะตรงนี้อ่ะ
ไม่ได้ดราม่าผมดู
นี่ตรงนี้ก็แล้วแต่นะครับ <laughs>
ผมดูเซิร์ฟเลย
โอเค อันนี้ก็เป็นสถานที่ตกปลานะครับ ตกปลา เออ ตกปลานะครับ มาเอาเบ็ดจากคนนี้ได้นะครับ โอเค ก็หมดแล้วล่ะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้อง อันนี้ เออ ลืมไป อันนี้ของบริจาคนะครับ ของบริจาค โอเค วันนี้ก็ต้องขอ bye bye นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า bye bye ครับ